กลายเป็นเรื่องเล่าที่ทั้งอมยิ้ม และทำให้หลายคนเข้าใจหัวอกของคำว่า ความเกรงใจมากขึ้น เมื่อเป๊ก สัณณ์ชัย และบอย อนุวัฒน์ออกมาเปิดใจถึงเหตุการณ์ในอดีต ที่ทำให้ทั้งคู่ต้องเว้นระยะห่างกันอยู่ช่วงหนึ่ง ทั้งที่ไม่เคยมีปัญหาทะเลาะหรือโกรธเคืองกันเลยแม้แต่น้อย จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมด มาจากความตั้งใจดีของเป๊ก สัณณ์ชัย ที่อยากสร้างความประทับใจให้แฟนเพลงผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเป็นน้องสนิทและอาศัยอยู่ที่เกาะยอ ในวันเกิดของเธอ เป๊กจึงชวนบอย อนุวัฒน์โทรไปร้องเพลงเซอร์ไพรส์ โดยไม่ได้คิดว่าการกระทำเล็กๆนี้ จะลุกลามกลายเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อนในวงกว้าง เรื่องดังกล่าวกลับไปถึงธัญญ่า ธัญญาเรศภรรยาของเป๊ก ทำให้บอยต้องเผชิญกับการถูกสอบถามอย่างจริงจัง จนเจ้าตัวเปรียบเปรยขำๆว่าเหมือนโดนเรียกเข้าห้องดำติดต่อกันเกือบทั้งสัปดาห์ โดยบอยยืนยันชัดเจนว่า เขาไม่รู้ล่วงหน้าว่าการร้องเพลงครั้งนั้นเป็นการเซอร์ไพรส์ใคร และกลายเป็นว่าเซอร์ไพรส์ทั้งฝั่งผู้รับและฝั่งตัวเองไปพร้อมกัน ขณะเดียวกัน เป๊กยอมรับตรงไปตรงมาว่า สิ่งที่ทำให้เขาเลือกถอยออกมา ไม่ได้เป็นเพราะความโกรธหรือผิดใจกับบอย แต่เป็นเพราะความเกรงใจต่อเจี๊ยบพิจิตรา ภรรยาของบอย ซึ่งในช่วงนั้นมีความใกล้ชิดกับธัญญาจากการร่วมงานกัน ทำให้เป๊กไม่กล้าเข้าไปพูดคุยหรืออธิบายมากนัก แม้จะมีช่วงเวลาที่ต่างฝ่ายต่างระมัดระวังตัว แต่ทั้งเป๊กและบอยยืนยันตรงกันว่า ไม่เคยมีการตัดขาดความสัมพันธ์ เพียงแค่พูดคุยและชวนกันน้อยลงเท่านั้น จนกระทั่งวันหนึ่ง เป๊กได้มีโอกาสเจอเจี๊ยบ และกล่าวคำขอโทษอย่างจริงใจทำให้ทุกอย่างคลี่คลายลง บอยเองก็ย้ำว่าเจี๊ยบไม่ได้โกรธเป๊ก เพียงแต่ทุกฝ่ายต่างไม่อยากเป็นต้นเหตุที่ทำให้ชีวิตคู่ของใครต้องมีปัญหา เรื่องราวทั้งหมดจึงจบลงด้วยความเข้าใจ และกลายเป็นอีกหนึ่งบทเรียนของมิตรภาพผู้ใหญ่ ที่บางครั้งการถอยออกมา ก็เป็นการรักษาน้ำใจซึ่งกันและกันได้ดีที่สุด